ถึงแม้ว่าเดือนกุมภาพันธ์เดือนแห่งความรักผ่านไปแล้วนะครับแต่บรรยากาศความหวานเนี่ยก็ยังคงอยู่มีอะไรที่คนไข้เบาหวานของหมอต้องรู้บ้างนะครับ สวัสดีครับผมหมอกรนะครับผม วันนี้ก็จะมีมาอัปเดตกันเล็กๆน้อยๆนะครับวัคซีนก็ใกล้เข้ามาในประเทศไทยเต็มที่แล้วคนไข้เบาหวานเนี่ยเวลาเป็นโควิดเนี่ยมันก็จะมีโอกาสเกิดโรคแทรกซ้อนแล้วเสียชีวิตได้มากกว่าคนทั่วไปห้าเท่าห้าเท่าแล้วก็ห้าเท่าประมาณนี้นะภูมิคุ้มกันเนี่ยจะไม่ดีเหมือนคนทั่วไปนะครับทำให้เวลาเป็นเนี่ยเกิดการแทรกซ้อนรุนแรงเพราะฉะนั้นคนไข้เบาหวานเนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งนะครับที่จะต้องได้รับวัคซีนโควิดซึ่งวัคซีนที่จะมาถึงประเทศไทยล็อตแรกในวันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์เนี่ยคนไข้เบาหวานเนี่ยก็เป็นข่าวดีมากนะครับเนื่องจากได้รับเป็นกลุ่มแรกเลยที่เป็นกลุ่มเสี่ยงกลุ่มที่หนึ่งที่จะได้รับวัคซีน ก็มีโรคปอดโรคหัวใจโรคหลอดเลือดสมองมะเร็งที่ได้รับยาแล้วก็โรคไตเรื้อรังโรคเบาหวานแล้วก็โรคอ้วน เรื่องน้ำนี่จำเป็นมากนะครับสำหรับคนไข้เบาหวานเพราะว่าเวลาร่างกายมีการเจ็บป่วยมีภาวะความเครียดเนี่ยร่างกายจะสร้างน้ำตาลในกระแสเลือดเยอะขึ้นทำให้น้ำตาลเนี่ยถูกขับออกมาทางปัสสาวะมากขึ้นซึ่งอันนี้จะทำให้ร่างกายอยู่ในภาวะขาดน้ำพอภาวะขาดน้ำสะสมไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะทำให้เลือดเป็นกรดแล้วก็เกิดภาวะแทรกซ้อนที่รุนแรงตามมาได้จำเป็นไหมว่าคนที่เป็นโรคเบาหวานจะต้องมีความอ้วนหรือว่าคนที่เป็นโรคอ้วนจะมีโรคเบาหวานร่วมด้วยอันนี้จริงๆแล้วมีความเกี่ยวเนื่องกันนะครับแต่ว่าไม่จำเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนื่องจากเราทราบกันดีว่าโรคเบาหวานชนิดที่สองในปัจจุบันเนี่ยเกิดจากอินซูลินมันไม่สามารถไปออกฤทธิ์ตามเนื้อเยื่อต่างๆได้เต็มที่ทำให้น้ำตาลมันยังเหลือสูงคาอยู่ในกระแสเลือดซึ่งหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้เกิดภาวะ insulin resistance หรือว่าความต้านทานต่ออินซูลินสูงเนี่ยก็คือภาวะความอ้วน ถ้าของเกณฑ์ประเทศไทยเขาประกาศว่าถ้าน้ำหนักมากกว่าหนึ่งร้อยกิโลหรือว่า บี เอ็ม ไอ มากกว่าสามสิบห้าก็ให้เป็นกลุ่มแรกที่จะได้รับวัคซีน ในกลุ่มคนไข้ที่น้ำหนักเกินแล้วก็เป็นเบาหวานเนี่ยเออมีรายงานพิสูจน์แล้วว่าการลดน้ำหนักที่ดีเนี่ยสามารถลดอัตราการเสียชีวิตแล้วก็อัตราภาวะแทรกซ้อนจากเบาหวานได้แล้วก็จะช่วยให้การคุมเบาหวานดีขึ้นในกลุ่มคนไข้ที่ลดน้ำหนักได้ระยะยาวเนี่ยมีรายงานว่าถ้าเป็นเบาหวานมาไม่นานแล้วก็น้ำตาลไม่สูงมากเนี่ยสามารถหายจากเบาหวานได้ด้วยนะครับ ผมก็เป็นหมอเบาหวานเนาะก็มีคำคมเล็กๆน้อยๆมาฝากนะครับผมก็อยากจะบอกว่าเบาหวานเนี่ยไม่ใช่เรื่องเบานะครับแต่ก็ไม่หนักเกินไปนะครับถ้าทุกคนร่วมมือกันนะครับ